สวัสดีครับ พบกับครับ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ พบกับคุณครูบรรเจิดปะเปียวนะครับอ่าเราก็เคยได้พบกันไปแล้วนะครับ ในหนึ่งปีการศึกษาในชั้นป .หนึ่ง นะครับอ่าส่วนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นป .สอง นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของ เสียงนะครับ ซึ่งตอนระดับชั้นป .หนึ่ง เราเคย ได้เรียนเรื่องของแหล่งกำเนิดเสียงไปแล้วนะครับ ว่าเสียงมี แหล่งกำเนิดมาจากอะไรบ้างนะครับ เสียงเกิดจากธรรมชาติ เสียงเกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงของมนุษย์และเสียงของเครื่องดนตรี ครับในส่วนของวันนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ เสียงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์เองนะครับ เราจะลงรายละเอียดเรื่องของเสียงมนุษย์ นะครับ เสียงของมนุษย์นะครับ มีการแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ นั่นก็คือหนึ่ง เสียงพูดครับหนึ่งเสียงพูดสอง ก็คือเสียงการร้องเพลง เสียงพูดกับเสียงร้องเพลงแตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างที่ครูกำลังกำลังทำอยู่นี้คือการพูด พูดคือการเปล่งเสียงออกมานะครับ ใช้ในการสื่อสาร ให้คนเข้าใจ เรียกว่าเสียงพูด เปล่งเสียงออกมานะครับ ผ่าน ท้องผ่านปากผ่านคอผ่านลิ้นออกมาครับเป็นเสียงพูด เรียกว่าเสียงพูด ส่วนเสียงอีกประเภทหนึ่งก็คือเสียงการขับร้อง เสียงการขับร้องจะแตกต่างจากเสียงพูดนั่นก็คือ เปล่งเสียงออกมา ไม่ใช่แค่เป็นคำพูด แต่จะต้องเป็นทำนอง และจังหวะด้วย อาจจะต้องเป็นทำนองและจังหวะด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้า เรา พูด เป็นเพลงชาติ แล้วก็มันก็จะเป็นประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แบบนี้เรียกว่าการพูด แต่ถ้าเกิดเป็นการขับร้องจะต้องเปล่งเสียงออกมาให้เป็นทำนองและจังหวะ เช่น ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นทำนองและเป็นจังหวะนะครับ ส่วนเสียงขับร้องเนี่ย ก็จะมีการแบ่งย่อยๆ เป็นระดับเสียงนะครับ เป็นระดับเสียงเอาไว้ทั้งหมด สี่ระดับ เสียงการขับร้องมีการแบ่งระดับเสียงไว้สี่ระดับ นั่นคือเสียงสูงที่สุด อ่า เสียงสูง เสียงต่ำและเสียงต่ำที่สุด นะครับ เริ่มจากเสียงสูงที่สุด เสียงสูงที่สุด ชื่อว่า เสียงโซปราโน เสียงสูงที่สุดเราเรียกว่าเสียงโซปราโนนะครับ เสียงต่อไปคือเสียงสูง การขับร้องเป็นเสียงสูงเรียกว่าเสียง อัลโต้ อ่าโซปราโนและอัลโต ทั้งสองเสียงนี้ส่วนมากจะเป็นระดับเสียงของผู้หญิงนะครับอ่าเสียงของผู้หญิงจะมีระดับอยู่ในระดับเสียงสูงนะครับเป็นส่วนมาก นะครับ ส่วน ระดับเสียงที่สามเป็นเสียงต่ำครับ เป็นเสียงต่ำรองลงมาจากโซปราโน อัลโต ครับเสียงต่อไปคือเสียงเทเนอร์เสียงเทเนอร์เป็นระดับเสียงต่ำครับ เป็นระดับเสียงต่ำ และยังมีเสียงที่ต่ำที่สุดเลย นั่นคือเสียง เบสนะครับกีตาร์เบสอะไรเนี่ยครับที่ที่ ที่เป็นเสียงกีตาร์เบสก็คือมันเป็นเสียงต่ำเขาเลยเรียกว่าเสียงเบสนะครับนะก็คือเสียงที่มีเสียงระดับต่ำที่สุดทั้งสองเสียงนี้ก็เหมือนกันส่วนมากจะเป็นโทนเสียงของผู้ชายอ่าผู้ชายก็จะมีเสียงค่อนข้างต่ำหน่อยเสียงผู้หญิงจะมีเสียงค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่า เสียงการขับร้องก็จะมีอยู่ สี่ประเภทเสียงสูงที่สุดคือโซปราโน เสียงสูงคือเสียง อัลโตครับเสียงต่ำ คือเสียงเทเนอร์และเสียงที่ต่ำที่สุดนั่นคือเสียงเบสครับอ่าแล้วก็มาสรุปภาพรวมวันนี้ครับก็ ในเรื่องของเสียงมนุษย์ก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับหนึ่งเสียงพูดสองเสียงขับร้อง ส่วนเสียงขับร้องก็จะมีแบ่งย่อยๆออกเป็นสี่เสียงอีกก็คือเสียงโซปราโน เสียงอัลโตเสียงเทเนอร์และเสียง เบสครับอ่าสำหรับวันนี้ ครูก็ มีงานให้นักเรียนหนึ่งชิ้นอ่ามีงานให้นักเรียนหนึ่งชิ้นครับง่ายๆ ให้นักเรียน ตอบคำถามครับถ่ายคลิปมานะว่า อะไรดีเสียง เสียงการขับร้อง มีกี่ระดับเสียง อะไรบ้าง คำถามนะครับเสียงการขับร้องมีกี่ระดับเสียงอะไรบ้าง ตอบมานะครับเดี๋ยวครูจะรอ คำตอบจากนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย